นิวเชฟ มาจัดทรงหน้าหลังใหม่กระต่ายจากร้านสตางค์ออโต้ธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะจัดทรงหน้าหลังใหม่เลยก็คือหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะมาหน้าทิ่มเลยลูกค้าก็ต้องการยกหน้าขึ้น แล้วก็ดัดแหนบกดหลังลงค่ะอ่ะทรงจะออกมาประมาณไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะอันดับแรกเราก็มาขึ้นด้านหน้ากันเลยทำการปรับ strut โช้คหน้าก่อนเลยจ้าเอาหน้าขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวไปค่อยวัดด้านหลังต่อนะไปจ้าถอดโช้คกันดีกว่าค่ะเอาโช้คไปให้ช่างกดสปริงออกแล้วได้ปรับ strut ยกขึ้นค่ะให้หน้ามันสูงขึ้นจากเดิมนะโอเคถอดได้เรียบร้อยแล้วยกไปให้ช่างกดสปริงออกกันดีกว่าค่ะไปเลยจ้า อ่านี่ช่างก็กำลังทำการไขเบ้าหัวโช้คออกค่ะแล้วก็เอาสปริงออกแล้วนี่จ้านางก็กำลังทำการปรับ strut อยู่ค่ะนี่จะ strut จะเป็นเกลียวเนาะแล้วก็จะต้องขันออกแล้วก็หมุนเป็นเกลียวเนาะลูกค้าต้องการจะขึ้นเท่าไหร่แล้วก็วัดระยะให้ลูกค้าเลยจ้านี่ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าน่าจะเอาหน้าขึ้นเหลือเป็นหน้าโหลดหนึ่งนิ้วนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะ <laughs> โอเคค่ะหลังจากได้ระยะที่ต้องการแล้วก็เหมือนเดิมเลยจ้าประกอบใส่เข้าไปเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วยกมาใส่ที่รถกันเลยค่ะด้านหน้าขออนุญาตทำงานเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าลูกค้าทำจัดทรงหน้าหลังเลยก็งานจะต้องเร็วหน่อยไม่งั้นจะส่งงานแล้วคลิปมันจะยาวเกินไปโอเคด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยใส่ล้อเลยจ้าขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกดูทรงจะนี่จ้า เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้านหลังกันเลยจ้านี่หลังจากดูระยะเรียบร้อยแล้วช่างไปวัดด้านหน้าด้านหลังคุยกับลูกค้าเรียบร้อยสรุปแล้วคันนี้คันหลังก็ดัดแหนบลงให้เหลือสามสอดหลวมๆมือช่างนะแล้วก็สี่สอดฟิตๆนะอ่ะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไปเลยค่ะขึ้นแมลงเหมือนเดิมจ้าถอดล้อถอดแป้นค่ะคลายแป้นออกมาเลยค่ะอ้าวได้เรียบร้อยแล้วยกเพลาขึ้นค่ะเอาสามขาไปลองจากนั้นเอาหูแหนบด้านหลังลงจ้ะหูแหนบด้านหน้าลงค่ะยกไปกดดัดกันดีกว่าจ้าโอ้โหคุณขากล้องแสบตามากเลยมันไม่ออโต้ให้นะคะเสร็จเรียบร้อยจ้ะไปค่ะช่างทำการวัดระยะก่อนถอดแผ่นรับน้ำหนักออกนะจ๊ะอ่าทั้งสองตับเลยอ่าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะทำการวัดระยะอีกรอบนึงหลังจากเอาแผ่นออกเรียบร้อยแล้วยกขึ้นไปกดดัดกันดีกว่าค่ะทำงานด้วยความรวดเร็วเหมือนเดิมแต่จริงๆมันไม่เร็วนะมันช้านะแต่ว่านี้กอนะไม่งั้นส่งงานแล้วคลิปมันจะยาวไปโอเคค่ะตับที่หนึ่งได้เรียบร้อยแล้วยกไปเลยจ้า อ่าวัดระยะได้หรือยังคะช่างทั้งสองตับอ่ะเรียบร้อยแล้วทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักไปเลยจ้า นี่แผ่นรับน้ำหนักมีทั้งสองแผ่นนะคะแผ่นสั้นแล้วก็แผ่นยาวแล้วก็แหนบที่ร้านเหมือนเดิมจ้ะดัดเท่าเดิมไม่มีเผื่อซ้ายเผื่อขวาแล้วก็ดัดไม่ไปขึ้นเสร็จแล้ววัดระยะทั้งสองตับนะคะว่า แผ่นรับน้ำหนักเราดัดมาเท่ากันไหมเท่ากันเรียบร้อยแล้วยกมาใส่ที่รถกันดีกว่าจ้าประเภทนิวเชฟค่ะอ้าวใส่หูแหนบด้านหลังไปเลยเสร็จแล้วใส่หูแหนบด้านหน้าต่อไปเลยจ้า ขันให้เรียบร้อยค่ะเอาก้อนโหลดไปใส่เอายก เพลาลงแล้วก็เอาแป้นไปใส่กันเลยค่ะ อ่าอัดน็อตด้วยมือแล้วก็อัดด้วยบล็อกไฟฟ้าให้เรียบร้อยจากนั้นใส่โช้คเสร็จเรียบร้อยเอาล้อมาใส่เลยเดี๋ยวจะได้เห็นทรงเลยค่ะว่าทรงรถเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนเนาะสำหรับนิวเชฟคันนี้จ้าอ่า ขันน็อตให้แน่นเลยค่ะอาจได้บอกลมขึ้นมาแล้วเอาสามขาออกจ้าเตรียมดูทรงกันเลยรอสักครู่นะอ่าช่างลงอึ๊บนี่เลยค่ะสามสอดหลวมๆของช่างแล้วก็สี่สอดชิดๆช่างนะโอเค ลูกค้าต้องการแบบนี้จัดให้วัดปอนแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ทรงไปสวยกว่าเดิมเลย เมื่อสักครู่นี้มาหน้าทีมอยู่ตรงนี้สวยๆไปเลยจ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ